ชายคนนี้ก็บอกว่าวันเนี้ยฟิวส์มันขาดแล้วรับไม่ได้แล้วเพราะว่ามีป้าคนนึงอ่ะบางวันก็เดินมาอ้วนจังเลยอ่ะบางวันก็แบบผอมแล้วเราอ่ะ
อืม เออ
อีกวันก็แบบโทรมอ่ะดูโทรมๆพอมาวันเนี้ย
อืม อืม ครับ
เขาเถียงกลับ
เออ
ป้ารับไม่ได้ขับรถพุ่งชนร้านเขาเฉยเลยค่ะ
อืม
เข้าเลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ อ่ะชนเข้ามาอีกค่ะ อ่ะมึงชนเข้ามาสิ มึงลงมาตบกับกูสิเก่งจริงมึงลง เก่งจริงมึงลงมา
เห็นไหมเห็นไหมก็รุนแรงอ่ะเออน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้โฮ เดือดอยู่นะ เออ
เต็มที่เลยค่ะ
คลิปนี้อ่ะมีคนที่เขาใช้ Facebook คนหนึ่งเขาโพสต์แล้วก็มีทั้งคลิปมีทั้งข้อความมาแหละเนาะโดยผู้ก่อเหตุเป็นสาวใหญ่ไงเขาบอกว่าเป็นสาวใหญ่ขับรถเก๋งพุ่งชนทำให้ร้านได้รับความเสียหายยับเยินแล้วก็ขับหนีไปนะหายไป
อ่ะชนเข้ามาอีกค่ะ อ่ะมึงชนเข้ามาสิ มึงลงมาตบกับกูสิเก่งจริงมึงลง
อืม
เลยอย่างไวเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์อำเภอ
อืม
เต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
เมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ หลังเกิดเหตุทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับนายชุติพัฒน์เจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนโพสต์เขาบอกว่าคนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนะ
อ่ะชนเข้ามาอีกค่ะ อ่ะมึงชนเข้ามาสิ มึงลงมาตบกับกูสิเก่งจริงมึงลงเก่งจริงมึงลงมา
อืม
อยู่ห่างกันแค่สามห้องเอง
ครับ
คือก่อนเกิดเหตุอ่ะตนเองยืนขายของอยู่ที่หน้าบ้านก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันและทุกครั้งที่ป้าคนนี้ผ่านอ่ะไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ชอบบุลลี่เป็นประจำเลย
อืม
อย่างเช่นนายกตัวอย่างอย่างที่บอกไปอ่ะอ้วนจัง
อา
โอ้ยวันนี้ผอมนะ
อืม
อีกวันโทรมจังแฮะ
อ้าว แล้ว แล้วไม่เหมือนกันด้วยนะ คือพอวันไหนบอกมา บอกว่าเราอ้วนเนี่ย เราก็จะได้ไปลดความอ้วนใช่ไหม พอเราลดความอ้วนเสร็จบอกว่าเราผอมไปอีก
ผอมไป
เออ
ผอมไม่พอโทรมนะดูดำๆคล้ำๆดูโทรม
อืม
วันเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยฟิวขาดแล้วมันทนไม่ไหวเถียงกลับไปเขาบอกว่าป้าป้าจะมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตหนูไม่มีคำไหนจะทักแล้วหรอฝั่งคนก่อเหตุออกอาการโมโหด่ากลับจากนั้นก็รีบเดินกลับไปที่บ้านแล้วก็ขับรถเก๋งออกมา
เข้าเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลย
มาพุ่งชนที่ร้านเขา
โอ
ค่ะ
้
ไปดูค่ะ
อ่ะชนเข้ามาอีกค่ะอ่ะมึงชนเอาเราก็ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยนะ เราแค่บอกว่าเรารำคาญเราไม่ชอบ ถ้าเป็นคนอื่นเราก็ด่าเขาบอกเขาก็เขาก็แบบเหมือนเขาทักทายปกติแล้วก็ทักแต่มันไม่ใช่เรื่องทักทายมั้ยเขาก็บอกว่ามันคือมารยาทขั้นพื้นฐานไหม
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมทางฝั่งของผู้เสียหายเขาเข้าไปแจ้งความนะคะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็
ครับ
เข้าเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
อยู่ไม่ไกลกันนะเนาะทีมข่าวของ
อืม
เต็มที่เลยค่ะ
เราก็เลยตามไปดูที่บ้านซะหน่อยเป็นยังไง
อาชนเข้ามาอีกค่ะ
พบว่าประตูเหล็กข้างหน้าเนี่ยมันล็อก
อามึงชนเข้ามาสิ
คาดว่าไม่มีคนอยู่ในบ้าน
มึงลงมาตบกับกู
ครับ
ไปไหนก็ไม่รู้
สิเก่งจริงมึงลงเก่งจริงมึงลงมา
แล้วก็ดูจากทงทะบงทะเบียนเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูจากสัญญาณมือถือเนาะ ก็รู้แหละว่าอยู่ไหนนะครับ ก็มันก็รุนแรงนะ ชนิดที่ว่ามันก็อันตรายกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเหมือนกันนะ
ใช่อะสิเออ
เออ ขับรถมาชนกันแบบนี้นะฮะ แล้วกลายเป็นว่าตัวเองมาเหมือนกับว่าเขาตั้งหลายวันใช่ไหม
บุลลี่เขา
พอโดนสวนกลับนิดนึง ไม่ได้เลยเหรอเออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทักกันแล้วนะแบบนั้นนะว่าอ้วนไหมผอมไหมดำไปหรือเปล่าคะไม่มีนะมีแต่ทักกันในสิ่งที่ดีๆ
เออใช่ไหมฮะ อืม ครับ ฮะ
เออ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ